สำหรับใครที่สนใจจะฟาร์มนะครับ ร้าน RexizShop รับบริการฟาร์มเลเวล Blox Fruits และรับบริการฟาร์มเลเวล All Star และยังมีบริการ เอ เอฟ เค เพชรและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ผม HillyX กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนทุกๆคนนะครับผ่านด่าน Challenge ทูนะครับในวิธีของผมนั่นเอง หรือว่ามีใครสอนหรือยังนะครับตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนแรกสุดนะครับ เราก็วางเซเบอร์ไปเลยนะครับ ก่อนขึ้น wave หนึ่งเนาะเราเปิด auto skip wave ด้วยนะครับ ขอปรับเอฟเฟกต์ให้ low ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ low สิ off ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าด่านนี้นะค่อนข้าง lag นะครับ แล้วด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างอ่ามอนเยอะมากๆเลยนะครับ เออผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ด่าน Challenge ทูนะครับ มีตัว Elemental นะครับ ตัวที่อ่าต้องใช้ตัวละครที่ติดสถานะไฟเผานะครับ ใช่ ติดสถานะไฟไหม้นั่นเอง ถึงมันจะตีเข้านะครับ โอเค หลังจากที่เราวางเจ้าตัวเซเบอร์ไปนะครับ แล้วก็อัพเซเบอร์ไปเลยนะครับ แล้วเนี่ยจะอัพตัวเซเบอร์นะครับ ให้เป็นขั้นที่สองนะครับ ภายใน wave ที่สาม โอเคครับ พอใน wave ที่สามแล้วก็อัพอ่าตัวเซเบอร์นะครับ เป็นขั้นที่สองเลย โอเค ผมขออธิบายตัวละครหน่อยละกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมงงนะครับ ตัวปั๊บตังนะครับ ผมใช้เป็นเซเบอร์นะครับ แล้วก็ใส่ออฟลดเงินมาด้วย ตัว buff ผมใช้เป็นเออร์วิน ตัว slow slow motion นะครับ ใช้เป็นหนวดดำ ตัวทำ damage นะครับ มี สองตัวนั่นคือ Endeavor กับโคนันนะครับ โคนันเนี่ยถ้ามีออฟไฟใส่ออฟไฟนะครับ อันนี้ในคลิปนี้ผมใช้ออฟระเบิดเนี่ยเพราะว่าออฟระเบิดก็ผ่านได้เหมือนกัน Endeavor นะครับจำเป็นต้องมีออฟไฟนะครับ หรือว่าออฟเป็นออฟอ่าเพิ่มระยะก็ได้เหมือนผมออฟไฟออฟเพิ่มระยะสักอย่างนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวหยุดเวลาผมใช้เป็นอ่า ดีโอนะครับ โอเคครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ เราเนี่ยจะใช้โคนันนะครับวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใน wave ที่สี่นะครับ หลังจากที่เราอัพเจ้าตัวเซเบอร์นะครับ เป็นขั้นที่สองแล้ว ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมงงกับที่ผมสอนหรือเปล่านะครับ แบบนี้ โคนันก็ตีประมาณหกร้อยนะครับ น่าจะตายอยู่นะครับ พอ wave ที่หกเนี่ย เราต้องวางโคนันเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องอัพเจ้าตัวเซเบอร์ก่อน โอเคครับ พอ wave หกมีเงินละ แล้วก็วางโคนันเพิ่มนะครับ โคนันวางตรงนี้นะครับ ตัวที่สอง วางใกล้ๆตัวที่หนึ่งเลยแบบนี้นะครับ มันจะได้ครอบคลุมนะครับ วางแบบนี้ วางตามผมเลยนะครับ แล้วเงินที่เหลือนะครับ เราเงินไปอัพเซเบอร์นะครับ เราจะอัพเซเบอร์นะครับ ให้ตันเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็อ่ายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต้องอัพตัวปั๊มตังก่อนนะครับ ส่วนอ่าตัว internal นะครับ เมื่อ internal เนี่ยมันเข้ามันอ่าใกล้เข้ามาถึงนะครับ ประมาณ wave เก้านะครับ เราต้องวางอ่า Endeavor นะครับ เดี๋ยวผมสอนวาง Endeavor โอเค อันนี้ wave แปดอยู่นะ ผมขอวางเลยแล้วกัน มีเงินนะครับ เราวางไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ โอเค ขึ้น wave เก้าพอดี อัปเกรดให้เป็นขั้นที่ สี่ เลยนะครับ ให้มันตีประมาณ อ่า สามพัน กว่าๆนะครับ อันนี้คือผมใช้เลเวลเจ็ดสิบนะครับ โอเค แล้วหลังจากนี้นะครับ เราก็ อ่า ฟาร์มตังไปเลยครับ ยาวๆ คือเราต้องไม่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ง่ายๆเลยด่านนี้ ฟาร์มตังนะครับ ยาวๆ Endeavor เนี่ย อัพขั้นที่สี่ มันก็ตีตัว Eternal ตายนะครับ นี่ครับ เนี่ย โอเค แล้วก็อัพไปเลยนะครับ แบบนี้ ยาวๆเลยครับ จนถึง wave สิบสาม สิบสี่ เลยครับผม เราต้องวางตัว อ่า Saber นะครับ ก่อนจบ wave ที่ สิบสี่ นะครับ น่าจะ สิบสาม เนาะ สิบสาม น่าก็น่าจะถึงกันแล้วแหละ โอ้ เหมือนใน wave ที่ สิบสอง นะครับ เราจะวาง Saber เสร็จแล้วนะฮะ ปกติมันน่าจะได้ wave ที่ สิบสาม นะครับ เออ นี่ นี่น่าจะได้ สิบสี่ โอเคครับ เราก็ อ่า มาวางเจ้าหนวดดำนะครับ เมื่อ Saber เราครบแล้วนะฮะ วางหนวดดำนะครับ ไว้ตรงนี้ เราก็ปรับเป็น last ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตัวที่สองปรับเป็น first ตัวที่สามครับ แบบนี้นะครับ ปรับเป็น last โอเคครับ พอมีเงินแล้ว เราก็อัปเกรดนะครับ หนวดดำสองขั้นพอนะครับ สองขั้นพอ แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เราเนี่ยจะมีเงินใช่ไหม เราก็มาวาง Endeavor นะครับ วางแบบนี้เลย วางตามผมไปก่อนนะครับ เราค่อยอัปเกรดนะครับ วางไปก่อน วางไปเลย วาง เอาโอเค วางไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร ตายอยู่นะ ตายอยู่ โอเค อัพ อัปเกรด Endeavor เลยครับ กับตัวที่เราวางไปตะกี้ อัพให้หมดเลย แบบนี้นะครับผม แบบนี้ ปึ๊บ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  อัพรัวๆ โอเคครับ ผมขอขาย Endeavor ตัวหลังทิ้งนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ คนนั้นด้วย ขายทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นแล้ว อัพไปเลยครับ Endeavor อัพไปอีก อัพไปอีก โอเค next wave ครับ อัพให้ครบเลยนะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาวางโคนันด้วยนะครับ โคนันเนี่ยเราวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้แบบนี้เลย มันจะได้อยู่ในระยะ buff พอดีนะครับ แบบนี้ วางไปครับ โอเค เหมือนกระตุกนะครับ วางไม่ได้ โอเค ดูดิ เพื่อนๆ เยอะไม่เยอะ โอ้โห เยอะไม่เยอะ กระตุกมาก เอฟเฟกต์ เอฟฟง เอฟเฟกต์ ถ้าถ้าหันไปด้านเนี้ยไม่ lag นะ แต่หันมาด้านนี้ lag โอเค อัพไปเลยครับ Endeavor โอเค wave สิบหกแล้ว ต้องขาย อ่า ตัวนี้ทิ้งนะครับ Saber ไม่จำเป็นแล้วครับ ดี โอ เนี่ยจะวางยังไงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย ดี โอ ปึ๊บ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  โอเค อัพให้ครบปึ๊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 บ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ วางเออร์วินครับ เราจะ buff วนนะครับ เออร์วินเนี่ยวางแบบผมไปเลย วางไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ buff วนนะครับ เออร์วิน โอเค อัปเกรดไปนะครับ อัปเกรดให้ครบเลย ตอนนี้ แต่อย่าเพิ่งอัพโคนันนะครับ โคนันยังไม่ได้ใช้นะ เราต้องใช้ในตอนที่เหลือแต่บอสนะครับ โคนัน โอเคครับ ส่วน ดี โอ อ่ะ ผมจะวางแบบนี้แล้วกัน ใครจะวางแบบผมก็ได้นะครับ ดี โอ ผมวางไว้แบบนี้ แบบนี้นะครับ อ่ะ ตกใจ <laughs> ตกใจได้พุ วาง ดี โอ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อัปเกรดไปก็ได้ ประมาณนี้ โอเค เริ่ม buff วนได้เลยครับ ปึ๊บ เหตุผลที่ผมต้องใช้หนวดดำเยอะนะครับ เพราะว่าด่านนี้เพื่อนเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ <laughs> ตัวมันเยอะมากๆเลย ตัวมันเยอะมากๆ นี่นะครับ บอส ไม่รู้ว่าบอสจาก อ่า จากใครอะไรยังไงนะครับ แต่เรื่องชื่อว่าไฟฟอร์สนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่นด่านนี้นะครับ ได้ตัวละครนะครับ อารมณ์เหมือนเล่นด่านไทออลด่านอาเรดนะครับ แบบธรรมดา แบบไม่ได้ extreme นะครับ ไม่ได้ off นะครับ ไม่เหมือน challenge หนึ่ง challenge หนึ่งได้ off โอเคครับ buff วนไปครับ โอเค buff หมดเรา buff ทำอย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะมานะครับ แล้วเราก็ขาย Endeavor ทิ้ง แล้วก็มาอัพโคนันให้ครบนะครับ ถ้าใครใช้เซเบอร์บนผมเนี่ย เงินมันจะพอดีเลยนะครับ เงินมันจะแบบเป๊ะๆเลย เงินเหลือๆนิดนึงนะครับมีหยุดเวลาเราหยุดไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่บอสแล้วนะครับ กับ Internal นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับ ขายหนวดดำเลยนะครับ หนวดดำไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับ ขายไปเลย แบบนี้นะครับ เราเงินที่เหลือนะครับ เราเนี่ยจะเอามาอัพโคนันนะครับ ตอนนี้รอก่อนนะครับ ผมต้อง buff ก่อน โอเค buff อย่าหลุดนะครับผม อัพโคนันไปเลย แบบนี้นะครับ อัพไปอีก โอเค มันจะได้สองตัวนะครับ ประมาณนี้ เราเนี่ยต้องขายอ่าเจ้า Endeavor ทิ้งนะครับ เอาจริงๆแล้ว แต่ผมยังไม่ขายนะครับ ผมรอให้ Endeavor มันตีติดไฟก่อนนะครับ แล้วผมเนี่ยจะขายทิ้ง มันจะได้คุ้มๆหน่อยนะ ก็วิธีที่ผมสอนเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ผ่านกันบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านนะครับผม ไปเล่นกับผมได้นะ ใน live stream นะครับ ผม stream ทุกศุกร์เสาร์จันทร์พุธนะครับ ไปดูกันได้นะครับ stream เวลาหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ ประมาณนั้นเลย อาจจะมาชงมาช้าหน่อยนะครับ โอเคครับ ผมขาย Endeavor ทิ้งเลยนะครับ ขายไปสัก อ่า หกตัวนะครับ ขายไปสักหกตัว โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็หยุดหยุดหยุดเวลาก่อนผมลืม เราก็อัพโคนันนะครับ ให้ตันเลย ขายไปสักหกตัวน่าจะพออยู่เนาะ อยู่เวลาผมจะหยุดแบบวนๆนะครับ วนลูป หยุดครับ เรียบร้อย โอเค buff ครับผม ดู buff ดีๆนะครับ อัพโคนันให้ตันด้วย เหมือนเงินจะพอดีเป๊ะเลยนะ เหมือนเงินจะพอดีเป๊ะเลย โอเค โคนันพอดีเป๊ะเลยนะครับสำหรับโคนัน พอดีเป๊ะๆโอเคครับ หยุดเวลาไป ประมาณนี้เลือดบอสมันเลือดเก้าล้าน ตายอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้โคนันอ่ะนะ ถ้าใช้ตัวละครอื่นไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า อย่างมินาโตมินาโตอย่างเงี้ย ผมไม่รู้มันตายหรือเปล่า โอเค buff ไปนะครับ buff อย่าหลุด หยุดไปอีกนะครับ ประมาณนี้สองล้านเจ็ด เลือดเหลือหนึ่งล้านจะตายแล้ว โอเคครับผม ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผ่านกันหรือเปล่านะครับ ไม่ผ่านก็ไปเล่นกับผมใน stream ได้นะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนั่นเอง ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ ผมลืมให้ดู เดี๋ยวเราเราเล่นผ่านนะครับ เราจะได้อันนี้ เนี่ยจะได้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไร เราไปรีวิวอีกทีนะครับผม